สวัสดีครับ ข่าวด่วนมาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเทิดไทยครับทุกคนนี่ ตอนนี้อุ้มอิ่มมาถึงแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เหมือนเห็นเสี่ยนนท์เนาะกำลังอ่าไลฟ์สดนะครับ น้องอุ๋งอิงคือ check sound ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนี่อันนี้เป็นหลังเวทีนะครับ โอ้โห ทุกคนรถเยอะมากนะครับ นี่คือบรรยากาศที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับมาแล้วเนาะนี่นี่อันนี้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงแน่เลยนะครับ นี่ตลาดเทิดไทยนะครับ นี่โสมโอทรี
ให้จอดรถก่อน
อันนี้รถบอสโจนะครับ เจอรถบอสโจก่อนเลยนะครับ บรรยากาศนะครับทุกคน วันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะครับ เมื่อสักตรงนี้ไม่ตกเลยนะ ตรงนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับทุกคนนี่นะครับบรรยากาศในงานนะครับ โอ้โห คนมารอเยอะมากๆเลยนะครับนี่ เราจะวนกลับไปอีกรอบ <laughs> ตอนนี้ไม่มีที่จอดแล้วนะครับทุกคนนะ ยังไม่ยังไม่ถึงเวลาเนาะพี่หมูเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะครับ ก็
เดินลงไปต่อ
ไม่เป็นไรสำหรับคลิปวันนี้เนาะทุกคนทางช่องคุณพ่อการชัยนะ มีคนมาคอมอ่ามีการไปถ่าย เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ แล้วคราวนี้เหมือนกับว่าพี่คนนี้เขาบนไว้นะครับ เขาไปบนกับอุ๋งอิงว่างั้นนะครับ ไปบนกับอุ๋งอิง แล้วก็ทีเนี้ยร้านแบบอยู่ดีๆขายดีขึ้นมาเลยขนลุกเลยนะนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้เข้าไปฟังแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยส่งมาให้เยอะมากๆ เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ มีพี่ชายคนหนึ่งเห็นว่าไปบนกับอุ๋งอิงเราไม่รู้ว่าไปบนยังไงนะ อาจจะแบบบนในใจหรือเปล่านะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าร้านขายดีตอนนี้พี่เขาก็เลยวันนี้เขามาแบบหาอุ๋งอิงถึงที่นะครับ วันนี้มาดูว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ ทุกคนนะครับ ตลาดเทิดไทยก็อยู่ติดกับศูนย์เบนซ์นะครับ นครราชสีมานะครับ ตอนนี้ทุกคนคือแทบจะไม่มีที่จอดรถแล้วนะครับ บรรยากาศด้านใน นี่เวทีสาวน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเลยเนาะเขาก็ขึ้นโชว์สามทุ่มใช่ไหมครับ คุณไอซ์ใช่ไหมครับคุณไอซ์
อยู่ตรงนี้
สามทุ่มนะครับขึ้นโชว์ หลังจากนั้นก็จะไหลยาวๆเนาะไปถึงช่วงน้องนะครับ ในส่วนของ อ่าด้านหน้าเวทีเนาะพี่อุ้มอิ้มอาจจะไม่ได้ไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู อาจจะไปถ่ายช่วงช่วงไปหาน้องเลย เพราะว่า กลัวในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงอะไรต่างๆที่ทุกคนทราบดีนะ เพราะว่าเวลามันเจอมาแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะปิดกั้นช่องเราเลยนะครับนะ นี่ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ วนมาอีกรอบครับทุกคนเมื่อกี้ไปแล้วรอบหนึ่งไม่มีที่จอด นะครับ เราเจอรถบอสโจแล้ว เจอรถตู้อุ๋งอิงแล้วนะครับ เจอรถตู้อุ๋งอิงบอสโจแล้วนะครับ รถเยอะมากครับทุกคนวันนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องล่าสุดเนาะคือมีเว็บไซต์หนึ่งครับ ทุกคนเอา รูปของน้องเนี่ยไปลงนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยเนาะก็จะมี รูปน้องแล้วก็เป็นหนังเรื่องสัปเหร่อ แล้วก็มีน้องเพลงด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้องเพลงพิมรดา นะครับ ซึ่งตอนนี้เพลงกำลังมาแรงมากๆหอยใจบั้งไฟแสนนะครับ ก็หลากหลายเรื่องราวนะครับ วันนี้ ให้ทุกคนดู บรรยากาศรอบๆไปก่อนแล้วกันเนาะวันนี้ ตลาดเทิดไทยนะครับ ก็เป็นถนนเส้นหลักใช่ไหมพี่หมูไปไปกรุงเทพเหรอครับ เป็นถนนเส้นหลักไปกรุงเทพมหานครนะครับ ผ่านโคราชไปก็จะเจอเลยนะ ใครที่กำลังเดินทางไปกรุงเทพมหานครก็คือแวะ ดูหมอลำก่อนได้เลยนะครับ วันนี้บัตรเท่าไหร่ไม่รู้ค่าบัตร น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ นะ วันนี้ใครที่อยู่ใกล้ ก็มาวันนี้โอ้โหมีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่ามาเจอพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแส ในงานแน่นอนนะครับ อยู่โคราชว่างั้นเนาะถ้าเจอก็เข้ามาทักทายได้นะครับ ซึ่งอุ้มอิ้มอาจจะแบบจำใครได้ไม่หมดนะครับ ทุกคนก็สามารถเดินเข้ามา ได้ อาจจะแบบคุ้นๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าอาจจะจำได้เลยก็คือจำไม่ได้นะครับ เดินเข้ามาทักอุ้มอิ้มได้ เมื่อสักครู่เข้าไปคือโอ้โห คนเยอะแล้วตอนนี้นะครับ รถเริ่มจะติดแล้ว ต้องรีบเข้ามานะทุกคนวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเราดูพยากรณ์อากาศวันนี้เป็นวันที่พายุเข้านะครับ แต่ในเวลานี้คือถนนท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วไม่มีฝนนะครับ เข้ามาได้เลยนะ ตลาดเทิดไทย นะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะอันยะเหมือนเดิมนะครับ ภาษาบ้านเราเรียกอันยะเนาะเพราะว่าเขตนี้ก็คือโอ้โห พ่อค้าแม่ค้าเพียบนะครับต้องบอกว่าเพียบ อันนี้วนมารอบสองครับทุกคนนี้เป็นรถบัสของ ทีมแดนเซอร์นะครับ นี่นะฮะ นี่เจออุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ นี่ ทุกคนอ่าคลิปรอบที่แล้วแหมพี่อุ้มลงแค่ไปเจอรถบัสอุ๋งอิ๋งคนเข้ามาดูตั้ง สี่หมื่นห้าหมื่น <laughs> ไม่ได้มาเจอน้องตัวเป็นๆนะ คือเรามาเจอแค่รูปน้องในรถโอ้โหคนเข้ามาดูเยอะมากนะครับ คือข้างในตลาดเทิดไทยเนี่ยก็จะเป็นตลาดนะครับเป็น feel แบบนี้ ตอนนั้นเรามาดูคณะอะไรครับพี่ เสียงวิหก
ปฐม
ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ วันนี้ ก็จะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้เขา check sound ผ่านไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเริ่มเป็นการโชว์แล้วณตอนนี้นะครับไปเจอลูกสาวกันนะครับ วันนี้ทำอะไรน่ารักมากทุกคนคิดว่าอุ๋งอิ๋งน่าจะชอบนะครับ มี คริสตัลหัวใจด้วยนะครับ วันนี้
ทางเข้า
เป็นทางเข้า
อ๋อ
พี่คิดว่าเป็นที่จอดเหรอ
ใช่
โหทุกคนรถเต็มมาก ด้านในก็เต็มนะครับ เนี่ย เยอะมากนะครับบรรยากาศ
นี่ไง ได้ไหม ไม่ได้ วนนี่ไงจอดแถวนี้ก็ได้
ใช่ ที่จอดเยอะแยะ ที่จอดเยอะอยู่นะทุกคนนะครับที่จอดเยอะ
เดินทะลุตลาดเข้าไป
มากๆ คือถ้าเป็นคนพื้นที่อย่างพี่อิ่มอย่างเงี้ยจะจะทราบว่ามันมีที่จอด แต่บางคนถ้าเขามาแล้วเขา ไม่รู้ว่าด้านในมีที่จอดทุกคนถ้าใครกำลังมาแล้วด้านในมีที่จอดเยอะเลย ขับเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็เดินทะลุตลาดไป เนี่ยก็จะเป็น
ถนนอีกแล้ว
หลังเวทีสาวน้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศตลาดเทิดไทยมาฝากทุกคนก่อนนะ รอบดึก ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอุ้มอิ่มนะครับ ไม่ว่าจะลงคลิปไหนเนาะก็เข้ามา support แคบไป รัก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย